สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมเราจะมาเล่นห้องปั๊มกัน แบงค์คุณแบงค์คุณแบงค์เราไปไปก่อนก่อนผมไปชนะละ
มันต้องต้องมีช่วงไลฟ์ตลอดเลยวะ
โอ้ยโคตรแหลก
เนี่ยโอ้โห
โอ้ย
แหลกโคตรแหลกเลย
แหลกมาก
โคตรแหลกเลย น่ากดอัดเลย
น่าสร้างปั๊มเลยมีคนเข้ามา ยี่แม่งรู้แม่งออกไปหมดเรียงเลย ตอนนี้อยู่นอกห้องอยู่แล้วเนี่ย
มันไปฐานแล้วปะวะ นั่นไงมันไปฐานเราเห็นแล้วสตังค์ฐานเราฐานเราฐานเรา
ไม่แหลกนะ เอาหาย
เฮ้ย
เออหายแล้ว
หายว่ะหายว่ะหายแล้ว
มันแล้วมันตายยัง
แล้วผมเข้ามาแล้วนะ
คุณแม่อยู่ฝั่งไหนฮะ
โอ้ย
ตอนหน้าต่อตา
มันอยู่ไหน
เออเอาฝั่งนู้นมีใครเข้ามา
คนปั๊มน้อยๆไม่หนุกเลย
ทำไปเลยไม่ได้หรอ
คนปั๊มน้อยๆไม่หนุกเลย
โอ้โหมันยังสาดเลือดเหลือเก้าครับเอาไงทีนี้ จังหวะนี้สาดมั่ว
เฮ้ยโอ้โห แม่งแม่ง มาปุ๊บตายปั๊บเลย
แม่
ไม่โตแล้ว
อ๋ออุ้ยเลือดเลยโอ้โห เลือดเหลือเก้าเอาเอาแล้วโอ้โหหัวแตก
อืม
ร่วงเลย
เจ้าชายเออ ไอ้แบงค์ใช่ไหม
ใช่
เพชรหนึ่ง
เฮ้ยทำไมสู้ไม่ได้วะ
แบงค์นะฮะ
ตั้งแต่ไม่เล่นอาร์คมานาน
รู้สึกทำไมกากจัง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นคุณวีนะฮะ ซึ่งเขาเคยเล่นเรือสองขีดและโดนแบนในเซิร์ฟฝึกหัดนะฮะเพราะว่าเขาใช้โปรนั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่รู้
กูยังไม่ได้เล่นโปรเลย
มีคนหาว่าโปรแล้วก็โดนแบนเฮ้ยแบงค์หลัง
ไปตายเถอะ
เฮ้ยทำไมโดนหล่อยอย่างเงี้ยวะ
โดน
แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วมั้ง
ไม่ได้เล่นนานเมื่อวานคุณยังเล่นอยู่เลย
ไม่อะแบบไม่ได้เล่นอาร์คนานแล้วมันไม่คุ้นมือ
ใช่
ไม่ชอบตัวผู้หญิงเลยยิงยาก สตัน
เอ้ยโอเอ แตก
โอ้ยเที่ยวโคตรกากเลยเล่นอาร์ค
ตัวผู้หญิงขึ้นบนแล้วตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงอยู่หน้าทาง
มันระเบิดขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อมันลงมาแล้วพี่
หายไหนหมดวะ
เอาหายกระสุนหมด
หาย
นะคะ
เก็บได้ตัวหนึ่งไม่โคตร โคตรดีใจเลย
คนดูเขาคงคิดว่าเด็กหัวเกรียนมาเล่นมั้ง
เสียงเหมือนเด็ก
เสียงดิ
เฮ้ยตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงขึ้นบนแล้วครับ
โอ้ย
ใครว่างยังไงก็กดติดตามได้นะครับ
ไง
ดูการเล่น
โปรโมทช่องอีก
กากๆของพวกเรา
โอ้โห มึงพูดทีเดียวกูตายเลย
ชิบหายกระสุนหมด
ถ้าสมมติก็หลบลงก็ได้นี่ เอาไปแล้ว
reload ยังกระสุนไม่เสร็จเลย
ขึ้นบนหนึ่งตัวครับโผล่มองโผล่มอง เฮ้ยอยู่ข้างล่าง
เอา
เฮ้ยตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงอยู่ข้างล่าง
หาย
โอ้ยแม่งแม่นมาก
โดน สงสัยแล้วเนี่ย โอ้อย่าพูดเลยเดี๋ยวคนดูเขาจะหาว่าร้อง
ประจำอ่ะในคลิป
เฮ้ย
เฮ้ยวีโหด
นาน
เฮ้ยเมื่อ เมื่อกี้มีมีใครเห็นบ้างเหมือนตัวมันแหลกอะ
เห็นเห็นอยู่เมื่อกี้เฮ้ยโอ้โหมันตัวแวบมาไกลๆเลย ทางขวาทางขวาเอา เออดี
เฮ้ยวี
โอ้
เราโดนมันปั๊มหรือว่า เราปั๊มมันกันแน่เนี่ยเฮีย
เหมือนว่าเราโดนมันปั๊มเลยว่า
แม่งอยู่สองคนเองบนดีกว่าบนดีกว่า
เหมือนโดนมันปั๊มว่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างข้างล่างแตก นัดเดียวเท่านั้น
บนก็แตก
ล่วงเลยโอ้โห ต้องเห็นช็อต
บนก็แตก
เมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวเราต่อไปเล่นมีดกันมาอุตส่าห์ซื้อมีดช็อปมาเล่นด้วยอ่ะ อย่าเล่นเฮเตอร์กันมีดช็อปมัน มันไม่เข้ากัน
โอ
โอ้ยตั้วบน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 สองตัวเลย
เฮียข้างล่างจะบอก
อยู่ข้างบนรีบขึ้นไปหมดแล้วอีกตัวไปไหนวะ
อุ้ย สตังค์เล่นอาร์คไหม
ไอ้เชี่ยแม่งโอ้ยแม่ง
ฮะ
สตังค์เล่นอะไรอ่ะ
คิดคิด
อุ้ยอยากเล่นคิดอ่ะแลกกันแลกกันแลกกันนะ
แลกเอาเองนะ
ได้
เอาเอาไม่เอาเอากูไม่ให้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าฉันอ่ะ อ่าอ่าเอาเลยเอาเลย
แม่ง
โดนไปแล้วตรงหน้าประตูหน้าประตู
อุ้ย
ไอหาวิ่งมาเก็บคิดแล้วก็โดนระเบิดตาย
เขาไม่โดนระเบิด
กระโปง โดนยิงตายหาเลยหัวแตกเลย โอ้ยเชี่ยมาเอ้ยมึงมาตัวล่าง
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บไม่ได้มันคิดอ่ะเอามันหายไปไหนวะ
ก็ขึ้นบนสิกูโดนยิงอยู่เนี่ยเลือดเหลือสามสี่แล้วเนี่ย ตายเลย
เอา อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนฐานนั่นนะโดนลงมาล่างแล้ว อุ้ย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 โดน
ชิบหายเอ้ย
เรียบร้อยเลย
สตังค์แลกกันเถอะอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เออแล้วผมกากไงก็ขอโทษด้วยเพราะว่าผมไม่
ไม่ไป
รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย
ได้เล่นมานานแล้วแม่งโคตรกากเลย
สตังค์อยู่นี่อยู่นี่ เอา
อ่าคุณดีนะคุณ
แลก
มันหายไปไหนเครียดอะ
ได้แล้ว
มันก็กลายเป็นในฐานเนี่ยอยู่กลางฐานเลยเนี่ย
ใครโดนระเบิดกูอะ
แตก สัตว์เดินออกมาโดนลูกระเบิด ไอ้ตัวผู้หญิงหายไปไหน
ตายไปแล้ว
ข้างล่างปะเอาตายแล้ว
พี่มันขึ้นตามพี่ไป
มีตัว มีตัวขึ้นบันได
เฮ้ยตัวผู้หญิงยังไม่ตาย
โอ้ยนี่มันก็แม่นจัง
อยู่ไหนอยู่ไหน มันแม่น
น่าดูดูยังไม่คนแม่นไปเปิดโปรล็อกมาปะเนี่ย
มันอยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
อยู่ในฐาน เฮ้ยตัวบนเฮ้ยเฮ้ยมันลงล่างลงล่างไปทางขวาทางขวา ท่านไงหามายิงนี่แตก คุณวีอดแดกนะฮะให้เขาอ้วนเขาวิ่งอยู่ใน
โอ้
อุ้ยอุ้ยแตก
แม่น แม่นจัด
เฮ้ยโหดไปเปล่า
รู้สึกว่าตัวเองเล่นกาก
แม่งมีการพิมพ์อิติจุดมาด้วย
ตาย
ใครตาย
มันตายมันเห็นชื่อขึ้นเนี่ย
รู้สึกว่าตัวเองเล่นกาก
โอ้
โอ้ยไอ้นี่มันโหดจังอะ
ยอยู่ในฐาน อยู่ในฐานขึ้นบนไปแล้วตัวหนึ่งผู้หญิงขึ้นบนเฮ้ยลงล่างกลางฐานมีตัวผู้ชายในฐานตัวนึง
อุ้ย
มันทำให้เรางงนี่หว่า
ปาระเบิดเสียงกลางไปแล้วครับ
ตัวผู้หญิงขึ้นบน
ไหนวะ
ทำไมสตังค์สายบุก
ไม่ตกเฮ้ยเฮียสองดาว เออนี่ก่อนนี่ก่อน
เข้ามาทำเหี้ยสองดาว
อ้าวใครแตกวะโอ้ยเฮียแม่งตามไล่หลังเลยสองดาวใช่ไหมเฮ้ยจริงด้วยอ้าวสองดาวตายเฉย
อุ้ย สองดาวโคตรโหด
โคตรโห
โหดที่อะไรมึงโดนยิงไป
เนี่ยผลจากการลงเขาไงรู้สึกยัง โอ้
นี่สองดาวขึ้นมาแล้ว
ยเทียบอาร์ตบนบนบนอยู่บนทางซ้าย เล่นมันสองดาว ของแม่นแม่นของแม่นแม่น
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันสู้ไม่ได้
โอ้ย
โอ้
ในสองดาวไอ้สัตว์แม่นนะเกิน
โอ้ยเจอหนึ่งดอก
เล่นทีแม่ง เลือดเหลือสิบไปหา ไปวัดกับมันทีเดียว
ไม่น่าไปวัดเลย คุ้มเปล่า
โอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายไอ้ขวาขวาเอาตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอ้ยโอ้ยอาร์คมึงจะมาวัดอาร์คกับกูกูเก่งฝ่ายอยู่แล้ว
โอ้ อาจะบอกว่าให้คนที่ดูอยู่
ถ้ามึงตายนะ
คนที่ดูอยู่นี่ถ้าเล่นกลางอย่าว่ากันนะ
อะไร สองดาวยังกระโปงกระโปงขนาดนี้
ไอ้เหี้ยโป๊กโป๊ก เอาระเบิดลงได้ไหม
เจอผมเข้าไปทีเดียวสองดาวแตกอุ้ย
ลงลงลงครับคุณวีลงสองดาวกำลังมา
โอ้ยมีคิดไม่รอด
มันอยู่ไหน
เฮ้ยมีกากว่ะ
เฮ้ยมาได้โอ้ย สองดาวยิงหัวเออลงแล้วคุณดีไปฮะชุดสอง
โอ้ไปปรับเสียงท้องๆหน่อยดีกว่า
ปรับนะครับปรับเลย
โอเคเดี๋ยวคนดูจะบ่นเอาฟังเสียงคน พูดไม่ออก
ระเบิดรถค่ะ โอ้ย
ถามก่อนจะมีใครดูไหม
แง่เขาเรียกว่าซ้อน เก็บตก อู้ขี้เกียจเก็บอาร์ต
รู้สึกว่าตัวเองกาก
เฮ้ยไปไหนหมดเนี่ย
ยิงสองดาวไม่โดนเลย
ตายแล้วตัวบนตัวบนตายครับ ในฐานหนึ่งตัว
อืม
แตก
อืม
เลือดกูเหลือสิบสองเลย
สองดาวไปไหนอ่ะ
ตายแล้ว
แสดงมันกำลังเกิดมาลอยหลังใช่ไหมนี่ไงทางตรง
เฮ้ยข้างหลังสตังค์
นี่สองดาวไม่โคตรกากอ่ะ
เลือดเหลือสอง
สงสัยให้น้องเล่น
อุ้ยไม่กากแล้ว
บนบน
สตังค์เลือดเหลือสอง โดนสองดาวเก็บ
เดี๋ยวสองดาวเจอผมมานี่
สองดาวอยู่กลางฐานน่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
อยู่อยู่ข้างนอกเลยสองดาว
อุ้ยเหี้ยแม่งปาระเบิดมา
มันอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมีตัวขึ้นหลังเฮ้ยซ้ายบันไดบันได สองตัวเลย
อุ้ยทำไมคิดมันแม่นจังวะ
อุ้ยสามตัววีวีวีโอ้ยโอ้ย
หมดแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนแม็กเถอะ
เฮ้ยต่อไปเปิดห้องมีดเลยนะ
หมด
ห้องมีเฮ้ยสองดาวบุก
ไอ้เหี้ย
สองดาวแตก
เฮ้ยต้องอยู่ในฐานแล้วแม่งมีเยอะฝ่าอย่าบุก
อุ้ยตาย
เอ้ยแต่แต่พี่ผมจะบุกไปก็ได้ คงไม่ตายหรอก
โอ้เฮ้ยสตังค์ดูดิไฟโคตรบักเลย
โอ้ยแค่นี้แหละ
เห็นแล้วแหละเฮ้ยสองดาวอยู่กลางฐานอีกแล้วอยู่ข้างบน โดดลงมาเลยหลังเลย น่ะ
โอ้สองดาว กำลังยิงตัวอื่นอยู่ยิงผมทำไม
เฮ้ยกูกดอัดวิดีโออยู่ปะเนี่ย
คุณวีไงคุณวีไง โอ้โหเข้าบุกไอ้หานอุ้ยยิงไม่โดนหัว ไอ้หามันขึ้นฐานแล้วบนไดอะเฮ้ยหลังมึงอะแวะ
อ้าว
น่ะโดนสองดาวร้อย
กูออกไปดูแป๊บเดียว แม่
โอ้ยเหี้ย
ทำกันได้
สองดาววิ่งโดนระเบิดตาย
โอ้ยเหี้ยตกใจ
อุ้ยแตก เจ็บ
ตาย
โอ้เอนี่มันแรงแม่นหัวเหลือเกินนะ
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจนทีมแล้วมั้ง
มีคนกำลังมามีคนกำลังไปทางขวาระวัง ตรงที่สตันอยู่อ่ะข้างบนอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วจุดดาวใช่ไหม
อืม
รอรอสังหารให้อยู่ เนี่ยเห็นเงาเห็นเงา
โหยบีนี่สู้สองดาวไม่ค่อยได้เลย
อุ้ยสตังข้างบนอ่ะ
นั่นไง สัตว์เอ้ยเพื่อนกูตายเยอะนะมึงอะอะไรวะอ้าว <laughs> แม่งหน้ากากหล่นแล้วยิงกับตายเมื่อกี้
ยังไงเราก็ชนะว่ะ
เฮ้ยไม่แน่เอาทีนะอย่าไปตายกันเยอะ
อุ้ย เฉียวแทก
ช่วยแท็กอยู่ไหน โอ้ยสองดาวกลางฐานอีกแล้วครับ สองดาวแตก
เหมือนเราโดนเขาปั๊มว่ะ
ประมาณนั้น อุ้ยเชือกแท็กนี่ เชือกแท็กตายแตกคนนึงแอลวันอยู่ตรงฐาน
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียน เฮ้ย แอลวันเนี่ย
อุ้ยสองดาว แอล วัน แตกสองดาวมาสองดาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองดาวชิบหายเลือดเหลือสิบห้า
แบงค์สองดาวสองดาวเป็นลูกอยู่อ้าวสองดาวโผล่แล้ว
สองดาว
มีตรงโผล่ไปเลย ปาระเบิดเสริมไปแล้ว
มีคนทิ้งอาร์ต
โอ้ยอุ้ยสองดาวมาสองดาวแบงค์ support ทีละ โอ้โห
โอ้ยเลือดเหลือน้อยกว่า
ลวงลวง สองดาววีจังหวะนี้แตก
เฮ้ยทำไมวีกลับหัวกันเมื่อกี้ผมกลับขวาไม่ใช่เหรอ
โอ้ช่างมันเถอะ
อ้าว
เฝ้าล่างกันไว้นะเดี๋ยวเฝ้าบนเอง
เฮ้ยสองดาวจะแตกโอ้ยไม่แตกสองดาวทางนั้นแหละ
มันอยู่ไหน
ทางขวา
เหี้ย
<laughs> วีไปดักไอ้ใต้บันได
ไอ้สองเราไม่ได้ใส่หัวกระสุนนี่หว่าแม่ง
สองดาวหนีออกไปแล้วครับ
แม่งแรง ฮะ
อืม
สองดาวหนีออกไปแล้ว
โอ้โห
แล้วก็มีเพื่อนของคุณวีนะฮะ
อุ้ย ตัง สตังมัวแต่กดแท็บดู อืมจะบังแล้วจะบังแล้วเอาให้บัง
เพื่อนของคุณวีชื่อวิคุงตามเข้ามา
เออเพื่อนเพื่อนเขาตามเข้ามา
โอ้โหระเบิด
เฮ้ย
อุ้ย อาร์ อี support
อุ้ยแรงแรงแรง
อืม
โอ้ เยอะดอก
เอาอียศดอกก็แตกอย่างวันนี้กูก็ยศดอกยศสูงกว่าหนึ่งยศด้วย
โอ้
อย่ามาห้าวอย่ามาห้าว
ข้างบนอ่ะสตังค์ข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะบนหัวเองอ่ะ
เฮ้ยแบงค์ฐานเราหน้าฐานหน้าฐานโดดลงมาแล้ว
มันมีตัวอยู่ข้างบนด้วย
เฮ้ยหน้าฐานกลางหลักลงไปมากแล้วเอา ไอ้แบงค์โดน มันขึ้นทางขวาแล้วบันไดบันไดขวา
อุ้ยลัด
เยอะดอก
สตังค์ตัวข้างบนอ่ะเกือบตายแล้วเอาตายแล้วอ่ะนู่นอ่ะ
เฮ้ยอยู่ตาย โอ้โหทางขวาแม่นมาก
เออใช่แม่งไอ้ไอ้ไอ้นี่มันอะไรแม่นๆวะ
โอเอโคตรแม่นอ่ะ
อืมโอเอไหม
เจ็ดสิบห้าต่อหกสิบเอ็ดนะฮะตอนนี้
โอ้รู้สึกกากเลยว่ะค่าสิบหกตายยี่สิบสี่
ไม่ได้นานไม่ได้นานเฮ้ย ทางบันไดมาแล้ว
อู้ย
เฮ้ยบนบนบนแพนด้าแพนด้าอยู่ข้างบนแพนด้าตาย
ค่าสิบหก
เฮ้ยใครลอยวะเฮ้ยอยู่ข้างล่าง เอาอีเอายิงมันดิเออเกือบตายเลยเหลือยี่สิบเจ็ด
เราก็อาจจะชนะนะ ถ้าเขาเล่นดีกว่านี้
ชนะอยู่แล้ว โอ้ยที่นี่แม่งแม่นที่หายเลย
โอ้
อ้าว
ข้างบน
ถอยข้างหน่อย
เฮ้ยทำไมมันทำไมมันอึดจังวะ
เฮ้ย
ร้อยสามสองมั้ง
ไม่ตัวอย่างนั้นไม่ใช่ร้อยทั้งสอง
หรือไม่ก็เสริมเกาะ
น่าจะสวม
เอ้ยเสริมแก่งดิ
เก็บที่มึง
แต่ของเขามีไอเทมไม่นี่ไง เพิ่มความแรงมาเลยยิงตายง่าย
โอเอ
เช่นอย่างนี้
รู้สึกเกลียดแพนด้าขึ้นมาทันที
เอ้ย ใครยิงวะ
แง่ถ้าเล่นกะก็อย่าว่ากัน
หลังเข้าเว้ย
เฮ้ยนี่ทางไหนหลังอีกแล้วเหรอ
หลัง
โอ้สามสิบเก้าตัวแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มัวแต่มองไปมองมา
มัวแต่มองตะกอ มาแล้วฮะคนวีคนวีวีโอหลุดไปแล้วฮะ
วีโอไม่หลุด
หลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ้ย
โอ้โหปาระเบิดมันยังออกมายิงอีกไม่มีใครยิง support ให้เลย
ไม่สตังแต่ว่า ไฟล์วิดีโอ
คุณวียังไงฮะไปไม่ออก
โอ้ยเหี้ย
ไอ้แพนด้าอยู่ข้างบนเลย
โอ้ยนี่มันแม่นจริงเว้ย
โอ้โดนลุมเลย
สตังอย่าเล่นคี
อีกแล้วเหรอ
เอาเอา สตังค์อยู่ในทาง
ฮะ เร็ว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 เมื่อกี้เนี่ย จะไปเก็บไอ้ตัวที่นั่งอยู่ตรงนี้
โอ้ย
อุ้ยโอ้โหตกใจแม่งพุ่งมาต่อยแตก
สตังค์ตรงบันไดข้างหลังระวังข้างบน
กูยิงไม่ตรงเลย
ขาดแล้วว่า
บนฐานหนึ่งตัวครับ โดนระเบิดยังไม่ตาย ตายละ
โอ้ยไอ้นี่เอาไว้แม่งโคตรแม่นอ่ะ
เป็นร้อยสามสองมาร้อยสามสองตาย
วีหลัง
อุ้ย
อุ้ย
สงสัยเราต้องอยู่ในฐานแล้วเลย
โอ้จะกลัวอยู่ในฐานเนี่ยเฮ้ยโดนลุม
เปล่า ก็เราเป็นคนปั๊มไง
ฮะ
เปล่าเราเป็นคนปั๊มไงเราก็ต้องอยู่ในฐานไม่ใช่
ปั๊มมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในฐานหรอก
ก็ออกไปบุกไง
มันก็เหมือนแบบทดสอบตัวเองว่าเก่งกว่าหรือยังไง ให้คนอื่นเขาลุม
โอ้ยนี่แม่งแม่นอ่ะ แม่นชิบหายเลย
เฮ้ยข้างล่างหนึ่งตัวลูกซอง
อุ้ย
ลูกซองแตก
ลูกซองแตก <laughs> ลูกซองแตกอยู่ในคำหยาบอีก
ตรงกลางฐานตาย
อุ้ย ลูกซองแตก
ขวาขวามาขวามา ขวาตาย ขวามาอีก
เอ้า
ตัวตัวผู้หญิงเฮ้ยวิ่งขึ้นบนมาตัวนึงเฮ้ยกลางฐาน กลางฐานแตกในฐานตัวนึง
มึงใส่หน้ากากแพนด้าใส่ไว้เพื่อให้แม่งแตกโคตรง่ายเลย
โอ้
เฮ้ยขวาขวาขวา
ไม่เห็น
ขวาขวาเอ้ยอ้าวขวาตายกลางฐานสองตัวตายเลยกู บนหนึ่ง
นั่นไงคิดอีสปอร์ต จะตั้งเล่นโอเองไหมหรือไม่เอาแล้ว
ฮะ
เล่นโอเออีกไหมหรือไม่เอา
ขี้เกียจเอาแล้ว
แย่
เดี๋ยวจะเอาไอ้ตาเอา
เอาเอาเอาแย่ ยังไม่ได้ใช้คิดเลยเนี่ย ใช้ไม่คุ้มเลย
วิ่งไปตายทำไมเนี่ย
อู
เฮ้ย้ตอนไหนอยู่ตรงนู้น
ข้างหลังสตังค์
โอ้ยเชลแท็กโคตรแม่นเลย
ขอยิงก่อนเฮ้ย
สตังค์ถ้าจะไม่ขอคิดยังใช้แล้วเพราะรู้สึกว่าใช้คิดแล้วมันชอบมีตัวมาอ้อมหลัง
โดนยิงล่อหมดเลย
ไม่
อะไรวะนี่เฮ้ย
โอ้ครบเลย
ดีอ่ะมึงมาจะได้เหรอ
รู้แล้วมันอยู่ตรงไหน
ตายสองขวามาหนึ่งทางนั้นน่ะตายนั่นเลย
ระวังบันไดด้านล่างนะ
แล้ว มันข้องใจเหลือเกิน
อุ้ยระเบิด
ก็กำลังดีตอนนี้นะฮะ
มาทีนี้ก็โดนคิวไปครึ่งแล้ว
เฮ้ยตอนไหนอยู่ข้างบนเฮ้ย ตอนไหนตายเอาเอ้ยเชลแท็กมายิงข้างล่างเชลแท็กแตกอุ้ยล่างมาหนึ่งตัว ตรงบันไดทางนั้นนะ แล้วก็บนหัวแบงค์มีหนึ่งตัวนะ มันอยู่ไอ้ตรงขอบระเบียงข้างบนน่ะบนหัว ไอ้แพนด้านี่แหละ
อุ้ยระเบิด
โอ้ยไอ้ไอ้นี่แม่งแม่นจริงเว้ยไอ้หนึ่งหนึ่งหกเก้า
เฮ้ยไอ้นี่อยู่นี่แล้ว อุ้ย โหจะยิงตัวนี้แม่งโดนหลอยไหมวะ
อืม
ไม่เป็นไรปั๊มอยู่แล้วต้องเข้าใจ
สตังค์แต่พอเขาออกไปเช็คไฟล์วิดีโอมันก็
มันก็มีนะ
เริ่มมืด
เอ้ยแต่เหมือน
เฮ้ยทางขวามา
ฮะ
เหมือนมันยังใช้ไม่ได้อะ
อย่างนั้นเอง
ตายแล้ว
เชือกแท็กอยู่ข้างบน
ไปโดน
ขวาตายเชือกแท็กยังอยู่
เฮ้ยสตังค์
ฮะ
จ๋า
เฮ้ยโอ้โหตัวแวบ โอ้เต็ง ทางฐานแตก
เซ็งดิ
อยู่กลางฐานหนึ่งตัว
โอ้ยมีคนโดนระเบิดเกือบตาย อุ้ยแตก
แพนด้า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 ตาย ทางขวาหนึ่งตัว
ขวาขวามีไหม
โอ้ยเชียวแท็กแม่นจัง
มีมีมี ตัวผู้ชาย โอ้ยเฮียวแท็กอยู่นี่ หลอยแม่ง แตกหนึ่งตัวเฮ้ยโดนตัวเกิดใหม่
อุ้ย อุ้ยแพนด้า
ทางขวาหนึ่งตัว
โอ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
สู้ยิงที่ไหนอะบนฐานเหรอ
อืม อืม
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
แพนด้าอยู่ข้างบนอีกแล้ว ข้างล่างซ้ายหนึ่งตัวโอ้ยข้างบนหลอย
ขวามีปะวะ
ข้างบนข้างบนยืนมองอยู่ยิงเลยยิงเลย
อุ้ยเชียวแท็ก เยเด้ ตังเขาขี้เกียจอัดแล้วแหละเพราะอย่าอัดเลย
โชว์ความกล้าของตัวเอง
โชว์ความกากให้โลกได้รู้
เฮ้ยโยแท็กอุ้ยเฮ้ยมันยิงโดนได้ไงวะ ใครสนใจก็ติดตามช anel คุณวีได้ฮะวีรวัฒน์ตกสวัสดิ์นะฮะ
โอ้
ของผมก็กดได้นะฮะ เริ่มเลยหนึ่งพาตะลุย
อุ้ย ไม่มีใครโดนระเบิดเลย
ไม่ชอบภูมิฐานฉันจังวะ
ด่ามาร้อย
เฮ้ยเล่นไรเฟิลจู่โจมทำภารกิจใหม่ดีกว่า
แพนด้าตามจริงแล้ว
เล่นอาร์คทำภารกิจใหม่
เออนัดเดียวตาย
อุ้ย
เฮ้ยพอดี
อุ้ยเชียวแท็กยิงโดนได้ไงไม่รู้อะ
ทางซ้ายหนึ่งตัว
ทางขวามันขึ้นฐานมาแล้วขวาขวาทางขวา
เฮ้ย ที่หนึ่ง
ทีหนึ่งก็
จบไปนะก็ห้องความวันนี้วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
เออใช่หลุดว่ะ
มีดมีดมีดขอมีด